Car Guy Talk Podcast presented by Cafe Watch Thailand. สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนรักรถ รายการที่จะช่วยให้รถของคุณอยู่คู่กับคุณเป็นนานๆครับ วันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์เคครับ
และผม เอ พี ครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ เลยครับคุณมิสเตอร์เค เพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อยเหลือเกินครับ
ใช่เลยครับคุณ เอ พี ฝนตกบ่อยแบบนี้ นอกจากรถจะเลอะง่ายแล้ว ยังมีสารพัดปัญหาที่ตามมาอีกนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการดูแลรถนี่แหละ
จริงครับ คำถามยอดฮิตเลยนะครับคุณมิสเตอร์เค คือ หน้าฝนแบบนี้ควรล้างรถบ่อยๆ ไหม หรือรอให้หมดหน้าฝนแล้วค่อยล้างทีเดียว คุณมิสเตอร์เคคิดว่าไงครับ
คำถามนี้โดนใจคนใช้รถสุดๆ ครับคุณผู้ฟัง ทายตอบตรงๆเลยนะคุณผู้ฟัง ผมแนะนำว่า ควรล้างรถบ่อยๆ ครับ ไม่ควรล้างให้หมดหน้าฝนแล้วค่อยล้างทีเดียว
เอ้า ทำไมล่ะครับ บางคนอาจจะคิดว่า เดี๋ยวก็เปื้อนอีก เสียเวลาเปล่า
นั่นแหละครับคือสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิด น้ำฝนบ้านเราเนี่ยไม่ได้สะอาดบริสุทธิ์เหมือนน้ำกลั่นนะครับ มันมักจะปนเปื้อนทั้งฝุ่นละอองคราบโคลน ยางไม้ หรือแม้กระทั่งมลภาวะจากอากาศ พอฝนแห้งคราบพวกนี้จะเกาะติดผิวรถแน่นขึ้นเรื่อยๆครับ
ๆ อ๋อ แสดงว่าถ้าปล่อยไว้นานๆ เนี่ย มันก็จะกัดกร่อนสีรถเราได้นะครับ
ถูกต้องเลยครับ โดยเฉพาะพวกกรดในน้ำฝน หรือคราบยางมะตอยที่กระเด็นขึ้นมาตอนฝนตกหนักๆเนี่ย ถ้าทิ้งไว้นานๆ จะเป็นอันตรายต่อชั้นสีรถอย่างรุนแรงเลยนะครับ ทำให้สีหมองเร็วเกิดรอยด่าง หรือแม้กระทั่งสนิมได้ง่ายขึ้นด้วยนะ
ฟังและขนลุกเลยครับ งั้นช่วยแนะนำเทคนิคในการดูแลรถช่วงหน้าฝนให้คุณผู้ฟังหน่อยครับ ว่าควรทำอะไรบ้าง
ได้เลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ล้างรถให้บ่อยขึ้นครับ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นทุกวัน แต่ถ้าเห็นว่ารถเลอะมากๆ หลังฝนตก ควรล้างทำความสะอาดทันที หรืออย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ยังดีครับ
เน้นที่การล้างให้เร็วที่สุดเมื่อเห็นคราบสกปรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ และเทคนิคต่อมาคือการเคลือบสีหรือเคลือบแก้วครับ อันนี้สำคัญมากๆ เพราะการเคลือบจะช่วยสร้างชั้นฟิล์มบางๆ ปกป้องผิวสีรถ จากน้ำฝน คราบสกปรก และรอยขีดข่วนเล็กๆ น้อยๆ ได้ดีเยี่ยม ทำให้น้ำไม่เกาะ เวลาล้างก็ง่ายขึ้นด้วยครับ
อันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับทำให้คราบสกปรกไม่ฝังลึก
ถูกต้องครับ นอกจากนี้ก็อย่าลืมเช็คสภาพยางรถยนต์ให้ดีด้วยนะครับ ดอกยางต้องไม่โล้นเกินไป และเติมลำยางให้เหมาะสม เพื่อการยึดเกาะถนนที่ดีในสภาพถนนเปียก และที่สำคัญคือ เช็คระบบปัดน้ำฝนครับ ต้องมั่นใจว่าใบปัดยังรีดน้ำได้ดีไม่เป็นเส้น จะได้ทัศนวิสัยที่ดีในการขับขี่
เรื่องความปลอดภัยก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ
ครับผม และสุดท้ายคือทำความสะอาดภายในรถด้วยนะครับ เพราะช่วงหน้าฝนเนี่ยภายในรถอาจจะอับชื้นได้ง่ายทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ หรือเชื้อรา ควรใช้ผ้าแดงเช็ดทำความสะอาดเบาะ พรม และเปิดประตูรถทิ้งไว้ให้อากาศถ่ายเทบ้างถ้ามีโอกาสครับ
สรุปคือ ล้างบ่อยๆ เคลือบสี เช็คยางกับที่ปัดน้ำฝน และดูแลความสะอาดภายในด้วยนะครับ
เป๊ะเลยครับคุณ เอ พี แค่ทำตามนี้รับรองว่ารถของคุณจะสะอาด สวย และปลอดภัย ไม่ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหนครับ
ขอบคุณคุณมิสเตอร์เคสำหรับข้อมูลดีๆ ในวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังอย่าลืมนำไปปรับใช้กับการดูแลรถของตัวเองนะครับ
ใช่เลยครับ หรือหากคุณผู้ฟังอยากจะรู้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลรถ สามารถเข้าไปที่ Cafe Wash หรือ แอดไลน์ at Cafe Wash ได้เลย ที่นั่นยินดีต้อนรับคนรักรถทุกท่านครับสำหรับวันนี้รายการคนรักรถ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ